โย่แพ้ เต้น เต้น
ไอ้เหี้ย
เต้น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 เออทุกคนเราเอากระเป๋ามาผิดดูดิเราเอาของเพื่อนที่มีชื่อว่ามีตรังมา กูเอากระเป๋ามาผิดอะแพรเอาไงดี
กูไม่รู้
แล้วก็หยุดแดดน้ำบ้านกูได้ด้วยแล้วก็ไปปิดอันนั้นด้วยรู้ไหมมาเปิดค่าไฟเนี่ยบ้านมึงอยู่ยังไงฮะ
เอาไอ้เหี้ย
ปิด
พี่พาหนูจะบอกหนูเอากระเป๋ามาหนูเอากระเป๋ามาถูกด้วย
ปิด อ่าฮะส่วนกูก็เอากระเป๋ามาผิด ไม่เป็นไร <laughs> เรายังมีสิ่งสิ่งนี้ นกวิน
มึงโดนเหี้ยอะไรเนี่ยมึงเล่นเหี้ยอะไรมึงเล่นโทรศัพท์เหี้ยอะไรเนี่ย
แล้วเราก็จะมาเปิดพรกันนะคะทุกคน เอาเชื่อยังไม่ได้เสียบปลั๊ก
มึงไปซื้อนมกันไหม
ไม่กูไม่ไป
ไม่ต้องไปไม่ไอ้พวกนะ
อีกไม่นานกูกำลังโดนไฟช็อตตาย กูเสียบถูกปะ
มึงไม่เสียไม่ถูก
เปิด เย่เย่ เย่ ทีนี้ก็จะเล่นเกมแล้วพูย ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหม โอเคเยี่ยม กินไม่ท้องนี่วะ แพรบ๊ายบายท่านผู้ชมดิ บ๊ายบายท่านผู้ชมที่อีเอกเออ
อีควาย
<laughs> กินไม่ท้องนี่ค่ะไบร